Special Technique by Canon เป็นไงบ้างคะเล้งวันนี้มีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากทรายแล้วก็เพื่อนๆ
เทคนิคนะฮะเทคนิคเป็นการจัดแสง ที่ชื่อว่า rim light ครับ
Rim light อะคะแล้วภาพมันจะออกมาเป็นยังไงคะเสียง
คุณนะ ภาพออกมาเป็นไงใช่ไหม
ชื่อดูคุ้นๆนะ
คุ้นๆนะภาพออกมาเป็นไงก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะมีรัศมีออกมานิดๆรัศมีดูเหมือนเวอร์ใช่ไหมแต่มันทำได้จริงๆ
รัศมี ดูมีองค์มาก <laughs> อย่างเช่นยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างเช่น โฆษณาผมนะฮะโฆษณาแชมพูต่างๆมักจะใช้เทคนิคนี้ในการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา
อืม ให้ดูแบบผมสวยๆฟริวๆ
เป็นหลักเลยสะบัดผมฟึบเห็น shape ของผมเงางามสลวย
ฟรูย อ
อันนี้คือมาจากการจัดแสงแบืบ rim light
ม โอเคแล้ววิธีการมันยากไหมคะแล้วมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างเลย
วิธีการไม่ยากเลยครับอุปกรณ์คือ เลนส์ telephoto ที่มีขนาด
เกิน 50
เกิน 50มิลลิเมตรขึ้นไปนะฮะตอนนี้เล็งใช้
อ่า เกิน 50
85มิลลิเมตร
อ่า
และ body กล้องซึ่งต้องใช้อยู่แล้วล่ะ
อืม
แล้วก็ตัว sync flash
ค่ะ
ตัว sync flash มี 2 ตัวนะฮะตัวที่อยู่กับกล้องกับตัวที่อยู่กับแฟลชตัวที่อยู่กับกล้องตัวสั่งตัวที่อยู่กับแฟลชตัวทำงานที่ใช้เป็น
ค่ะ แล้วถ้าสมมติไม่ใช้แฟลชได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่แฟลชก็ต้องเป็นแสงอาทิตย์แทน
แต่ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกันครับแสงสวยกว่าด้วยแต่ว่าเราต้องไประบุช่วงเวลาของการถ่ายให้ชัดเจน
อืม อืม
เช่นตั้งแต่6โมงเช้าถึง8โมงอ่ะไม่เกิน8โมง
อืมเช้ามาก
แสงก็จะได้ black พอดี
คือถ้ามันถ้าสมมติว่ามันสูงขึ้น
สูงขึ้นก็จะไม่ใช่แล้วก็จะเป็น
กว่า
hair light เป็นหัวเป็นอะไรไปละ
อ่า อ๋อมันก็จะแบบสว่างที่อื่น
สว่างที่อื่นจะไม่ใช่ black light จริงๆแล้ว
อืมโอเคอ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็
อุปกรณ์ไปละ
ก่อนไปละวิธีการทำนะฮะอันนี้เนื่องจากเราไม่ใช้แสงอาทิตย์เราก็ใช้แสงตัวนี้เป็นตัวหลอกตัวนี้เป็นแฟลช
วิธีการ
580 EX2 ของ Canon นะฮะ เราก็เอาไปวางไว้ข้างหลังแบบ
ค่ะ
45 องศาด้านหลัง
ค่ะ ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แต่ให้อยู่ใน 45 องศาด้านหลัง
แต่ อ่าโอเค
กล้องอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วแน่นอน
อืม
ยิงเปรี้ยง กล้องสั่งแฟลชยิงเปรี้ยง
เกิดภาพเลย
เกิดเลยครับ
ริมไลท์ละ
ส่วน rim light ละ
แค่เนี้ย
ใช่และเทคนิคจริงๆแล้วหัวใจของมันน่ะคือการวัดแสงที่ถูกต้อง
อ๋อยังไงคะยังไง
คือเราได้กล้องมาเสร็จเนี่ยปั๊บเราส่องเลย แล้วก็วัดแสง ambient โดยรอบ
ค่ะ
นะฮะเราวัดแสงที่หน้าโฟกัสที่ตา
อืม
ตั้งแฟลชให้ over กว่าใบหน้า1 stop
หนึ่ง stop อืม
หรือ stop ครึ่งก็ได้
อืมโอเค
นี้กดยิงเปรี้ยง
ขึ้นเลย
ขึ้นทันทีแต่ว่ามันจะมี trick เล็กๆนิดนึงคือเราต้องหา
อย่างเช่น
background ที่ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะฮะ
อ้าวแล้วมันจะมองเห็นเหรอคะ
มันก็จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยดูชัดเจนมากขึ้น
อ๋อ
ตัว fill light ชัดเจนมากขึ้น
โอเคงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไซว่าพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะเข้ายังไม่เข้าใจสักทีเดียวใช่
เข้าใจยากนี่ขนาดช้าๆเข้าใจยาก
ใช่งั้นเราไปลองเลยไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวลองดู
นะโอเคในแล้วตรงนี้ใช้ได้ไหมสถานที่นี้โอพอจะโอเคไหม
เดี๋ยวเราเดินไปตรง background มืดๆหน่อยแล้วกันฮะ
อ๋อให้มันมืดอีกนิดนึงนะมันจะได้เห็นชัดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเราส่องไฟฉายในที่มืดนะฮะ
มัน โอเคจะได้เห็นเงาบนผมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคงั้นเราไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ
อ๋อ อุ๊ยดูไฮโซอ่ะดูผมแบบว่า
ไฮโซไหม อันนี้คือ
ดูมีอะไร
อันนี้คือที่เรียกว่า rim light นะทีนี้พิสูจน์แล้วว่า rim light มันเป็นยังไง
โอเคแล้วอย่างเงี้ยตั้งค่าอย่างเงี้ยค่ะเองเล็งตั้งค่ายังไงคะหมายถึงว่าตั้งให้มัน
นี่ ครับ คือ
over เท่าไหร่อะไรยังไงที่เล็งบอกเมื่อกี้ค่ะ
อ๋ออย่างที่เล้งบอกครับหัวใจหลักของเทคนิคนี้คือการลดแสงจริงๆหัวใจหลักของการถ่ายรูปคือการลดแสง
ยากไหม อืม
เล็งว่าแสงที่หน้าพี่ได้4ได้ f4 นะฮะ
อืม ค่ะ
เล้งเปิดแฟลชที่ 5.6 over 1 stop
5.6อ๋อก็คือมากกว่า ถึง stop ครึ่ง
หนึ่งอันนี้เปิดไป1 stop เลยครับ1 stop ถ้วน
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะได้เท่านี้ ถ้าเปิดมากขึ้นก็จะได้มากขึ้นแต่ถ้าเปิดเกินไปก็นี่จะขาวไปเลยกลายเป็นผมขาว
อ๋อ มากขึ้นอาจอ่ะ อ๋อ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเล้งมากๆนะคะสำหรับเทคนิคดีๆที่มานำเสนอทรายแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ลองทำกัน
ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครั้งแรกกับหน้าจอ Capacitive Touchscreen สุดล้ำ ใหม่ EOS 650D จาก Canon